เราก็เอายกมันขึ้นข้างล่างแล้วมะพร้าวคลุกกระดินใส่แล้วยกหัวขึ้นปู
โอ้ต้นนั้นมันต้นเลยนะ ทีนี้เอาไปแล้วเขามีแต่ต้นเล็ก
อันนี้ยัง น้องยัง
อันนี้ที่อะไร
มันที่ปลูกกันน้ำใบนั่นนี่บ่
มัวกับผมอันนี้
ต้นน้อยไหม
อันนี้มัน
ไม่ใช่ครับผมโมแมนครับ อันนี้มันปาล์มอะไรนะ ที่อยู่สวนนงนุชไม่ใช่เขาเรียกปาล์มอะไร
ปาล์ม
ปลาต้นทางบ่ล่ะ
ตาล
ปลาต้นทางบ่
ตาล ตาลอะไรอ่ะไม่ได้
จัดว่า
โอ้เนี่ย
เขาขายปลาอย่างไร ป้าขายปลากิน
ป้าขายปลาอะไรนะป้า
ฮะ
ปลาดุกหรือปลาอะไรนะ
ปลาทุกอย่างปล่อยทุกอย่างทั้งกุ้งกั้งก็อยู่กับมันเนี่ยแหละมันอยู่รวมกันหมด
ทุกอย่าง มะนาวดกมากเลยต้นเล็กนี่
อันนี้มันยังไม่ค่อยดกเท่าไหร่
มันก็พังมันโดนเนาะ
อันนี้มัน
นั่นมันก็พัง แต่ต้องตลาด
อากาศเย็น
นะ
ริมทะเลเลย
นี่บ่
มีปลาเบิกไหมป้า
ฮะ
มีปลาเบิกไหม
จะเอาก็มี แล้วก่อนไปถวายวัดเป็นสิบตัว
นะ ตัว
มันก็เป็นนะ
ตัวเป็นนะ
เป็นนี่